สินเชื่อสู้ภัยโควิด เงินกู้ 10,000 บาทไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ธ.ก.ส.ให้แจ้งความประสงค์ได้แล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ หากท่านใดที่เพิ่งกดเข้ามาชมนะคะเพิ่งก็ฝากกดติดตามช่อง BY Station นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีมาตรการดีๆนะคะ เป็นมาตรการให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้ได้รับผลกระทบโควิด ในส่วนของระลอก3โดยทั้งนี้ผ่านทางธนาคารธ.ก.ส.นะคะ นั่นก็คือสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 เพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องในการดำรงชีวิตให้แก่ประชาชนสำหรับวงเงินสินเชื่อรวมที่ทางธนาคารธ.ก.ส.สามารถปล่อยได้นะคะ ก็คือ 10,000 ล้านบาทเรียกว่าให้สำหรับรายละไม่เกิน 10,000 บาท นับคร่าวๆก็ประมาณ 1 ล้านรายนะคะ ที่สามารถจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้สมบัติสำหรับคนที่จะกู้ได้เนี่ยหนึ่งเลยคุณต้องเป็นเกษตรกรรายย่อยหรือลูกจ้างภาคการเกษตรนะคะ ที่มีสัญชาติไทยอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ และมีความจำเป็นต้องใช้เงินฉุกเฉินในช่วงนี้ เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นั่นเองค่ะ ค่ะทั้งนี้อย่างที่แจ้งให้ทราบไปนะคะ ว่าต่อรายเนี่ยจะไม่เกินท่านละ 10,000 บาทนะคะ โดยระยะเวลาในการชำระหนี้เนี่ยให้ส่งชำระคืนเป็นรายเดือนนะคะ โดยปลอดการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในช่วง 6 งวดแรก เรียกว่าหลังจากได้เงินไปเนี่ย6งวดแรก 6 เดือนแรกยังไม่ต้องจ่ายคืนหนี้ให้กับธนาคาร ไปเริ่มชำระเมื่องวดที่ 7 ระยะเวลาในการกู้เนี่ยไม่เกิน 3 ปีนะคะ ส่วนที่สำคัญเลยไม่ต้องมีหลักค้ำประกันนะคะ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีอะไรมาค้ำทั้งนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะขอสินเชื่อประเภทนี้ ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยกันบ้างนะคะ อยู่ที่ร้อยละ 0.35 ต่อเดือนนะคะ เป็นแบบคงที่แบบ flat rate 10,000 ก็ 0.35 ต่อเดือนก็ 35 บาทต่อเดือนนะคะ ทั้งนี้ระยะเวลาในการขอกู้ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2564 นี้นะคะเนี่ยก็แล้วแต่อาจจะวงเงินหมดก่อนหรืออย่างไรก็ติดตามกันต่อไปสำหรับเงื่อนไขอื่นๆในการพิจารณานะคะ ก็หลายๆคนที่อาจจะมีข้อสงสัยหรือข้อกังวลว่าเอ๊ะเขาตรวจเครดิตบูโรหรือไม่นะคะ ก็คือเขาตรวจเหมือนกัน แล้วก็ใช้ผลคะแนนมาพิจารณาร่วมด้วย แต่ว่าอาจจะมีการผ่อนปลนจากสินเชื่อตามปกติของทางธนาคาร นิดนึงอาจจะมีการผ่อนปลนลงมาทำให้อาจจะอนุมัติได้ง่ายกว่าตัวสินเชื่อตามปกตินะคะ ทั้งนี้ก็ต้องไม่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ NPL นะคะ หรือต้องมีสถานะบัญชีที่เป็นปกติสำหรับลูกค้าเดิม ทั้งนี้สามารถที่จะแจ้งความประสงค์การขอสินเชื่อได้ผ่านทาง Line Official BAAC Family นะคะ หรือถ้าเกิดท่านใดที่ยังสงสัยหรือก็ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อไปที่ 025550555 ได้นะคะ ก็วันนี้เป็นข่าวสั้นๆที่ทาง BY Station มีมาอัปเดตมาฝากท่านผู้ชมกัน หากท่านใดชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราหน่อย กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะไม่พลาดนะคะสาระความรู้ดีๆแบบนี้ที่เรานำมาแบ่งปันกันนะคะ หากท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ